ถูกจับตามองขึ้นมาทันทีนะครับสำหรับพี่จินธรรมวัฒนะนะครับอดีตสามีของพี่หนิงปณิตานะครับหลังจากที่ควงสาวใหม่นะครับอย่างกวางรชิตานะครับ CEO ของแบรนด์ดังมาเปิดตัวออกสื่อนะครับและในงานนั้นเนี่ยก็มีพี่หนิงมาร่วมงานด้วยนะครับซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยเพจดังอย่างอีป้าข้างบ้านเนี่ยก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าทีมผู้จัดเนี่ยเขาไม่ได้เชิญจินมานะแต่ผู้ที่เชิญเนี่ยคือฝั่งทีมงานที่เชิญลูกค้ามาซึ่งแฟนใหม่ของจินเนี่ยอาจจะเป็นลูกค้าในอนาคตก็เป็นได้ซึ่งล่าสุดนะครับสาวกวางเนี่ยก็ได้ออกมาไลฟ์สดเคลียร์ประเด็นต่างๆนะครับซึ่งพี่จินเนี่ยก็ได้เผยว่าผมคบกับกวางเนี่ยมา6เดือนแล้วที่ใครบอกว่าผมคบหลายคนเนี่ยไม่มีใครนะผมมีกวางคนเดียวซึ่งด้านกวางก็ได้เปิดเผยว่ามีคนบอกว่าเธอไปหาแสงในงานกวางก็บอกว่าเธอไม่ได้ไปหาแสงไม่เคยคิดอะไรแบบนั้นเลยคือเราไปเพื่อธุรกิจเราไม่เคยมีความคิดที่ไม่ดีเลยที่ไปในงานนี้และคุณกวางนะครับก็ยังได้บอกอีกว่าเรื่องการเข้าลงทะเบียนเนี่ยเราก็ลงทะเบียนแบบปกติไม่ได้มีเส้นสายแล้วก็ไม่ได้มีใครมาทักนะว่าไม่ให้เข้างานซึ่งไม่รู้ว่าสื่อบางสื่อเนี่ยที่พูดไปแบบนั้นเนี่ยไปเอาข่าวมาจากไหนในขณะที่จินนะครับก็ได้ออกมาพูดว่าเราเป็นคนธรรมดาปล่อยพวกเราไปเถอะกวางก็พูดอีกว่าไม่เคยคิดว่าพี่จินเป็นไฮโซแค่กวางมองว่าแล้วไงเขารวยเขาไฮโซมีเงินแล้วไงจากนั้นนะครับจินก็พูดขำๆว่าไม่มีเอาละครับซึ่งงานนี้นะครับแฟนใหม่ของพี่จินเนี่ยก็ได้ออกมาไลฟ์สดนะครับแล้วก็ได้เคลียร์ในทุกๆประเด็นนะครับแล้วก็งานที่ไปเนี่ยก็คือเขามีเพื่อนอยู่ในงานด้วยแล้วเขาเป็นนักธุรกิจและเขาก็จะไปดูอะไรนั้นเนี่ยเอามาต่อยอดกับธุรกิจของเขาแล้วเขาก็มาเคลียร์ว่างานนั้นเนี่ยไม่ได้ไปหาแสงแล้วก็ไม่ได้ต้องการไปแบบอยากไปมีปัญหาหรืออะไรกับใครกับพี่จินเนี่ยก็เปิดตัวหรืออะไรกันเนี่ยมาอยู่แล้วแล้วก็สำหรับเรื่องนี้นะครับแอดก็ค่อนข้างที่จะมองว่าอาจจะยังมี แฟนคลับกลุ่มบางกลุ่มหนึ่งของพี่หนิงอะไรอย่างเงี้ยที่ยังไม่ move on นะครับแล้วยิ่งเอาจริงๆวันนั้นพอไปเจอในข่าวแฟนใหม่กับแฟนเก่าเจอกันคือมันเป็นเหมือนบทละครนะที่หลายคนก็ต้องมองว่า เฮ้ยอาจจะมีปัญหากันแน่เลยหรือว่าพี่จิน มากับแฟนใหม่ไม่ให้เกียรติพี่หนิงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับในเรื่องนั้นจริงๆทางด้านกวางเขาอาจจะไม่ได้คิดอะไรก็ได้นะครับแล้วอย่างพี่หนิงเองเนี่ยอาจจะไม่ได้คิดอะไรก็ได้นะครับแค่กลับไปแล้วก็มีโพสต์อะไรแค่นั้นนะครับแล้วอีกหนึ่งนะครับที่กวางออกมา ไลฟ์สดเนี่ยมันมีที่เขาบอกด้วยนะว่ามีกลุ่มบางกลุ่มเนี่ยก็เข้าไปพูดว่าเขาเนี่ยไปแย่ง พี่จินมาจากพี่หนิงนะครับคือเขาก็บอกไม่ได้แย่งนะแล้วพี่จินก็บอกว่าจริงๆเนี่ยมารู้จักกวางเนี่ยหลังหย่ากับพี่หนิงเนี่ยไป3ปีแล้วจะมีการแย่งได้ยังไงแล้วก็ที่มาคบแล้วก็ที่มาเปิดตัวอะไรกันตอนนี้ก็คือคบกันประมาณ6เดือนนะครับแล้วกวางเขาก็ยังได้บอกอีกด้วยว่าคือถ้าเกิดมาพูดว่าไปแย่งอะไรอย่างเงี้ยเขาเองก็รับไม่ได้ นะครับแล้วก็มีชาวเน็ตหลายคนเนี่ยไปทักเขาอย่างนี้เยอะเขาก็บอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดมาทักแบบนี้ทำให้เขาเสียหายอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจบางสิ่งอาจจะต้องออกมาปกป้องตัวเองนะครับในเรื่องนี้แอดก็อยากจะบอกคนที่ไปแบบไปแซะเขาหรือว่าเขาไปแย่งใครจากใครอะไรอย่างเงี้ยครับก็คืออย่าไปพิมพ์แบบนั้นเลยดีกว่าครับเดี๋ยวมันจะกลายเป็นเรื่อง ทางกฎหมายกันเกิดขึ้นนะครับยังไงก็ถ้ามีอะไรเนี่ยแบบก็คิดไว้ในใจดีกว่านะครับอย่าไปพิมพ์ว่าร้ายใครเลยนะครับเพราะว่าคือกฎหมายมันก็ไม่ได้เข้าข้างใครนะครับแล้วก็เวลาที่เราไปพิมพ์เนี่ยถ้าเขาแคปเนี่ยมันก็คือเขาก็มีหลักฐานนะครับยิ่งช่วงนี้ประเทศไทยเศรษฐกิจยังไม่ค่อยดีด้วยครับอย่าไปมีเรื่องทางกฎหมายเลยดีกว่าครับมากันต่อที่1ข่าวนะครับกับเพจดังอย่างอวยไส้แตกแหกไส้ฉีกนะครับได้ออกมาทิ้งระเบิดลูกใหญ่นะครับโดยระบุข้อความว่าหลังจากผ่านเทศกาลปีใหม่มาไม่เกินกลางเดือนมกราเตรียมพบกับปรากฏการณ์ฟ้องร้องใหญ่ในที่สุดในประวัติศาสตร์หลังปีใหม่เปิดมาไม่เกินกลางเดือนมีนักข่าวบอกว่าจะมีการฟ้องที่ใหญ่ที่สุดทั้งนักการเมืองอินฟูสื่อรวมถึงคนดังและคนในแวดวงนางงามซึ่งงานนี้นะครับก็คงต้องจับตาดูกันยาวๆว่าหวยจะไปออกที่ใครนะครับและมหากาพย์ที่ว่าสั่นสะเทือนวงการบันเทิงและวงการการเมืองไทยนะครับจะมาดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นสำหรับเรื่องนี้นะครับก็ต้องดูกันไปยาวๆนะครับว่าจะจริงหรือมั่วชัวร์หรือไม่นะครับเพราะตอนนี้เรื่องการฟ้องร้องเนี่ยทั้งวงการบันเทิงและวงการการเมืองเนี่ยไม่แผ่วทั้งคู่เลยนะครับ